ก็ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ จะเป็น สูตรวิ่งบนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ปีสองห้าหกหกนะครับ เป็นสูตรแอดที่นะครับ สูตรในการคำนวณนะครับ จะใช้ หลักหน่วยบนนะครับ บวกหนึ่งคงที่สี่ครั้งนะครับ ก็ก่อนไปรับชมนะครับ ของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกหก นี้นะครับ ไปดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับ ว่าเข้ามาแล้วกี่งวดนะครับ แล้วหลุด กี่งวดนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ออก สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ออก สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ เข้าที่สี่นะครับ เข้าหลักร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับ ออก หกห้าสอง นะครับ งวดนี้หลุดนะครับ งวดต่อมานะครับ ออก แปดเจ็ดสาม นะครับ เข้าที่เลขสามนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมานะครับ ออก เก้าศูนย์เจ็ด เข้าที่เลขเจ็ด หลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมานะครับ ออก เก้าศูนย์หก เข้าที่เลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์นะครับ หลักร้อยแล้วก็หลักสิบบนนะครับ งวดต่อมานะครับ ออก ศูนย์หนึ่งเก้า เข้าที่เลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์นะครับ เข้าหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะครับ งวดต่อมาออก เก้าศูนย์สาม เข้าที่เลขศูนย์แล้วก็เลขสามนะครับ สิบหน่วยบนนะครับ งวดต่อมาออก สองเจ็ดสอง เข้าที่เลขเจ็ด หลักสิบบนนะครับ งวดต่อมา ออก แปดเจ็ดสอง งวดนี้ไม่เข้านะครับ หลุด งวดต่อมานะครับ ออก หกศูนย์ห้า เข้าที่เลขห้า และก็เลขหก หลักร้อยและหลักหน่วยบนนะครับ งวดต่อมานะครับ ออก ห้าสามศูนย์ งวดนี้ไม่เข้านะครับ หลุดนะครับ งวดที่ออกไปหนึ่งสิงหาที่ผ่านมานะครับ ก็นี่นะครับ ออกสี่ห้าสามนะครับ งวดล่าสุดนะครับ เข้าที่เลขสามแล้วก็เลขสี่นะครับ เข้าหลักร้อยบน และหลักหน่วยบนนะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ ที่เพิ่งออกไปออกไปนะครับ ก็มาดูนะครับการคำนวณของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกหก นี้นะครับ สูตรในการคำนวณนะครับจะใช้ หน่วยบน บวกหนึ่งคงที่สี่ครั้งนะครับ หลักหน่วยคือเลข สามนะครับ สามบวกหนึ่ง คงที่สี่ครั้งนะครับ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด ก็สูตรการคำนวณนะครับของงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกหก นี้นะครับ สูตรคำนวณได้เลข สี่ เลขห้า เลขหก และก็เลขเจ็ดนะครับ สูตรวิ่งบนนะครับสี่ตัวนะครับมา หนึ่งถึงสาม ตัวนะครับ ก็ นำไปจับคู่กันได้นะครับถ้าท่านชอบตัวไหนนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรวิ่งบนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลงสูตรวิ่งบนนะครับ สูตรที่สองให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ